ไม่ต้องห่วงนะ อยู่เฉยๆไว้
สามทุ่มยี่สิบเวลาเกิดเหตุ
ไปดูกันหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อนแล้วนายอำเภอล่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาคงต้องโกรธมากแน่เลยถ้าเราไม่รอเขาแฟรงค์มันสำคัญนะ
เขาไม่ควรจะเล่นบทตำรวจที่สโมสรโรตารี่นี่นะ
เขาคงกำลังมาแล้วล่ะ
เขาไม่อยู่นะสวีนี่ คุณกับโรเบิร์ตออกไปด้านหลัง เข้าไปในครัว ผมจะเข้าประตูหน้าเอง
เราจะเข้าไปทำไมอ่ะ
ก็ดูสิมันจะเป็นยังไงอ่ะ ลงมือเลย
ทุกหน่วยเตรียมพร้อม นายอำเภอแม็กแมนกำลังไป
เดี๋ยวผมจะคุ้มกันให้นะ
ลาก่อน
ลาก่อน
นั่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อย่าอย่าอย่าทำเธอ อย่า
ทำไม
นี่ตำรวจนะไม่เกินสามสิบวินาทีคุณต้องออกมาได้ยินไหม
มันล็อก
เตะมันสิ
สิบห้าวินาที
อีกทีนึง
ตายโหง
เฮ้ย
อืม หยุดยิงเดี๋ยวนี้นะ หยุดก่อน หยุด หยุดหยุดก่อน
ไม่
หยุดยิงไปพ้นนะอย่ามายุ่งกับผม
อยู่นี่นะ
ควบคุมสติหน่อยสิส่งปืนมาสวีนี่เหรอ ตายแล้ว บ้าจริง
ทุกหน่วยไปที่เกิดเหตุ นายอำเภอกำลังไป
คอนนี่ ผมมาถึงแล้ว
รับทราบค่ะนายอำเภอ ระวังตัวด้วยนะฮอลลิส หน่วยยี่สิบเอ็ดไปที่บ้านคลาร์กด่วน
นายอำเภอครับ
สวีนี่เป็นไงบ้าง
เขาตายแล้ว
บอกเมียเขาหรือยัง
จัดการแล้วเมียผมไปหาแล้ว
ไม่น่า
มันเรื่องแปลกมากเลยนะ
ไม่น่ารีบร้อนใจร้อนไม่ขดเรื่อง เราระวังนะ ทุกอย่างราบรื่นดีแต่ว่าสวีนี่ทำเสียงาน
นายอำเภอครับ ผมบอกให้เขาระวังอ่ะแต่ พอเขาเตะประตูแล้วก็โดนเลย
โรเบิร์ตคุณได้ปิดถนนไว้ห้ามให้ใครเข้าหรือว่าออก
ได้อยู่แล้ว
พูดครับผมสิ
ครับผม
แล้วค่อยคุยกันเรื่องนี้นะ
หน่วย แอล ยี่สิบเอ็ด โปรดตอบด้วย
เวิร์นเบอร์เดตอยู่ในรถผม
หน่วย แอล ยี่สิบเอ็ด โปรดตอบด้วย
อ่ะนี่ รายงานสถานการณ์
คุณเบอร์เดต ปลอดภัยไหม
สวัสดีครับนายอำเภอ
ผมเสียใจด้วยจริงๆเนี่ยเรื่องลูกชายคุณ
คุณจะเอาลูกชายผมคืนมาไม่ได้หรอมั้ง
ฟังนะ ผมรู้มันยาก คุณเห็นเหตุการณ์ไหม
ผมยืนอยู่ข้างหลังเขาเขาล้มในอ้อมแขนของผม
เห็นไหมว่าเป็นใคร
คุณต้องไม่เคยเห็นมันมาก่อนแน่เลยผมรู้ดี
หน่วย แอล ยี่สิบเก้า บอกตำแหน่งคุณด้วย
อ่าไม่ต้องห่วงนะเราจัดการทุกอย่างเอง
ไม่อย่างนั้นผมจะทำเอง ผมจะยิงหัวมัน
โอเว่จะพาคุณไปส่งที่บ้านนะ
ไม่มีใครหนี ทั้งจากโรงพยาบาลบ้าหรือที่ไหน โทรศัพท์ก็เสีย
อ่า
ผมไปสำรวจโดยรอบแล้วทางออกมีสามทาง ประตูหน้าตรงระเบียงนั่น และประตูครัว กับประตูส่งของ ทุกทางออกมีม่านกั้น
อือ
ใช่ผมอยู่ไหน
ผมอยากให้คุณไปด้านโน้น
ครับผม
เตือนทุกคนด้วยผมจะติดต่อกับคนในบ้าน
ครับผม อ่ะฟังทางนี้ นายอำเภอจะพยายามติดต่อกับในบ้านนะ ทุกคนประจำตำแหน่งได้
นี่นายอำเภอฮอลลิสแม็กแมน ใครก็ตามที่อยู่ในบ้านโปรดแสดงตัวด้วย ขอย้ำ แสดงตัวด้วย ออกมาโดยผู้หญิงสองคนออกมาก่อน